วันนี้ค่ะเดียมีพิธีกรคู่อีกคนหนึ่งที่แน่นอนว่าพี่น้องที่อยู่ที่นี่จะต้องเซอร์ไพรส์หรือประหลาดใจมากแน่นอนเขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ขอเชิญพบกับพี่มดดำคชาภาตันเจริญค่ะ พี่มด เดียเชื่อว่าทุกคนที่นี่ประหลาดใจมาก ตื่นเต้นไหมคะ
สวัสดีฮะ ตื่นเต้นมากๆนะฮะปกติ อยู่ในจอเก่งมากฮะแต่เวลาเจอคนไม่เก่งเลย ไม่เคยเก่งเลย ฮะ แต่วันนี้ พรรคเพื่อไทยฮะ เพราะศรัทธาและความรักครับ ศรัทธา ตั้งแต่อยากให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น ศรัทธา ที่อยากให้ เราไปกันไกลกว่านี้ฮะ